สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับนัทเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับนัทมีรถสวยๆนะครับ กับเจ้ากระบะนะครับ4ประตูนะครับสไตล์ออฟโรดคันนี้เลยนะครับกับเจ้า Ford Ranger นะครับคันนี้รุ่น Double Cab นะครับ 2.2 XLT นะครับปี 2022 นะครับเกียร์ออโต้นะครับสำหรับคันนี้นะครับมีการแปลงนะครับแปลงหน้ามาเป็นนะครับโฉม F150 นะครับชุดแต่ง Sport Rider นะครับสวยๆนะครับแค่ชุดแต่งนี้ก็คุ้มแล้วนะครับคันนี้หลักแสนเลยนะครับชุดแต่งนะครับ ถัดมาด้านข้างนะครับ มีการนะครับเปลี่ยนแม็กนะครับหล่อๆดุๆนะครับ ขอบ 20 นะครับคันนี้ยกสูงนะครับ สำหรับราคาค่าตัวรถใหม่นะครับคันนี้อยู่ที่ 889,000 บาทนะครับตอนนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่นะครับ 699,000 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ซื้อคันนี้ไปนะครับคุ้มมากนะครับทั้งชุดแต่งนะครับทั้งล้อแม็กนะครับช่วงล่างนะครับคันนี้คุ้มสุดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วนะครับถึง 190,000 บาทเลยนะครับชุดแต่งหลักแสนนะครับแม็กยางนะครับ คุ้มเลยนะครับเอาไปนะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มนะครับ ลุยได้เลยนะครับดุดันไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับสำหรับเจ้า Ford Ranger นะครับ Double Cab 2.2 XLT High Rider คันนี้นะครับ ได้รถปี 22 นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้เลขไมล์ใช้น้อยนะครับวิ่งแค่ 24,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ชุดแต่งด้านหน้านะครับ F150 นะครับหล่อๆดุๆนะครับโลโก้ Ford นะครับขนาดใหญ่นะครับ ตัวรถเป็นสีน้ำเงินนะครับด้านข้างตกแต่งคิ้วล้อนะครับสีดำดุๆเลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับเครดิตดีจัดเต็มออกรถ0 บาทได้เลยนะครับต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับ รับเอกสารให้ถึงที่นะครับออกง่ายไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับ รอบคันด้านนอกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านท้ายนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ดุดันนะครับไม่เกรงใจใครจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับคันนี้สภาพใหม่นะครับภายในใหม่มากนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ภายในนะครับสวยๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงนะครับใช้น้อยนะครับรับประกันไมล์แท้นะครับคันนี้เลขไมล์แค่ 24,748 กิโลเมตรนะครับ รถสวยมากนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับแค่ชุดแต่งก็หลักแสนแล้วนะครับ สามารถโทรเข้ามาปรึกษารายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ